สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชัดเจนแล้วละครกระเช้าสีดาเป็นละครอีกเรื่องที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระเช้าสีดาของ change สองห้าหกหนึ่ง คว้านางเอกตัวแม่นุ่น วรนุชประกบคู่กับกรีน อัษฎาพรและสองหนุ่มปีเตอร์ คอป ดาเรนดอลร่วมกับก๊อต จิรายุออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดอัปเดตสดๆร้อนๆกระเช้าสีดากำลังจะกลับมารอบนี้คนดูจะได้อะไรบ้างโดยละครเรื่องกระเช้าสีดาออกอากาศมาถึง ep เจ็ด ก่อนจะประกาศเรื่องเศร้ายุติการออกอากาศชั่วคราวเพราะเนื่องจากไม่สามารถถ่ายละครต่อได้เพราะติดปัญหาโควิดแต่เมื่อต้องเบรกออกอากาศไปแน่นอนว่าแฟนจอแก้วชิดจอรอดูตั้งหน้าตั้งตาลุ้นว่าเมื่อไหร่ละครจะกลับมาฉายอีกครั้งเบื้องต้นได้อัปเดตความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนๆหากมีการคลายล็อกผ่อนปรนมาตรการจากรัฐจะรีบถ่ายทำทันทีละครได้เพิ่มหนึ่งตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นซีนน้ำพิงอำพลมากขึ้นแต่จะฟินจะดราม่าห้ามพลาดอำพลคุณจะเป็นสามีแห่งชาติที่สาวแท้สาวเทียมคลั่งรักเพิ่มขึ้นรำนำทวีคูณความร้ายแซ่บนอกจากได้รับเปลือกทุเรียนแล้วคาดว่าเธออาจจะเดินตลาดไม่ได้เมื่อกลับมาถ่ายทำได้ทุกอย่างเสร็จพร้อมออนแอร์ทันทีคาดว่าน่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมอันนี้สำคัญอย่าลืมสโลแกนอย่าไว้ใจช่องวันเมื่อฉากอวสานยังไม่ถ่ายจบอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ